ครับวันนี้จะพามาหาเห็ดเผาะนะครับ ที่ค่ายทหารนะครับ ได้ยินว่าเขาหาแถวนี้ได้นะครับเราก็ลองมาดูกันนะครับ นี่ก็คือเห็ดเผาะที่มันแก่แล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นเห็ดเผาะรุ่นเก่าๆ มันแก่แล้วมันก็กระเด้งออกมาหมด เดี๋ยวต้องหาดูตรงอื่น นี่อีกอันหนึ่งนะครับ ที่เรามาเจอบางคนอาจจะบอกว่ามัน มันแก่หรือเปล่านะไม่แก่นะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวจะให้ดู เนี่ยยังอ่อนๆนะครับ ข้างในขาว นี่ครับ โอ้นี่ ลูกใหญ่มากเลยอันนี้ ใหญ่มาก เก็บตอนเย็นแล้วนะครับนี่เลิกงานแล้วเนี่ย ก็ยังพอมี นี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะให้ดู นี่พ่อแม่พี่น้อง เก็บเห็ด
เฮ้ยฉันไม่เคยนั่นหรอกโอ้ยเสียงบานเต็มหน่อยตรงเนี้ย
นี่ นี่ครับ เนี่ยผมก็มาหาตรงที่เขาเขี่ยแล้วพี่
เมื่อวานก็มาแล้วแหละ
อันนี้สปอร์มันนะครับที่เก่าๆ
เราต้องไปหาไปปล่อยที่ที่อื่นไว้ด้วยไง
เนาะ เอาไว้ แถวแถวบ้านได้ไหม แต่แต่มันก็ขึ้นอยู่กับต้นไม้ด้วยนะ
นั่นไง ใช่ใช่
ต้องเป็นต้นต้นยางนาบริพวกนี้ครับ
หรอ
ครับพี่
ไม่ได้เยอะยังอ่ะ
เนี่ยได้ได้ตัวนี้พี่ ผมผมมาเมื่อกี้นี่ เลิกงานแล้วก็มา
เนี่ยฉันพิจารณ์หัวเราะจะตาย
<laughs> ไกลนะ
นู่นพิจารณ์ว่า
วันนี้นี่
ไปไป
อันหนึ่งครับ
ฉันอยากจะสนุก
มาไหม
ก็วิ่งมา
อ๋อ
เคยเคยเห็นแต่เขานั้นเราเราอยากจะดูที่ว่ามันเป็นยังไงอ่ะ
มันสนุกนะ เวลามาหานะ
อ่า
โอ้ยเยอะ
เราเราก็เลยแบบโอ้
เนี่ยท่านผู้ชม เนี่ยครับ อันนี้
เนี่ยเราต้องเอาไอ้ที่แบบบานๆเนี่ยเราไปปล่อยข้างบ้านมันเป็นสปอร์ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
เนี่ยเราต้องหาดีไซน์พวกนี้ไปกิน
นี่ นี่ อีกท่านหนึ่งท่านผู้ชม
ด้วย
นี่ จะให้ดูนะครับ หาตรงที่เขา ตรงที่เขาหานั่นแหละ ไอ้ที่เขาเขี่ยเขี่ยเดิมๆครับ หาที่อื่นไม่รู้ มัน
อืม
มันไม่มีแนวครับ
เมื่อวานฉันเก็บไว้พี่ชานว่าอ้าวนี่เอามาทำอะไรอ่ะมันแก่อ๋อฉันจะไปรู้เหรอชีวิตฉันไม่เคยเจอแบบนี้แกเห็นเธอไปบอกอะไรเธอมาพี่ชาน
นี่ครับ นี่ ใหญ่เลยครับท่านผู้ชม อันนี้แฝดสามเอ้ยเอ้ย แต่เขาเป็นก้อนเดียวกันนะครับ
เขาบอกว่ามันมีคล้ายๆไอ้นั้นด้วยนะอะไรเห็ดไข่ห่านอะไร
ครับ โอ้โห แหลกหมดเลย
ใช่มันแตกมันแก่หมดเลยค่ะ
<laughs> ได้ได้อยู่นะ ได้อยู่ <coughs> นี่ครับ หาเจอแล้วท่าน ท่านผู้ชมครับ นี่ อันนี้ยังอ่อนๆอยู่นะครับ ลูกใหญ่ ครับ แล้วก็อันนี้ อีกก้อนหนึ่งอันนี้ลูกใหญ่เหมือนกัน นี่ครับ ท่านผู้ชมได้ดูอีกนะครับ นี่ครับ ได้อีกหนึ่ง นี่เดี๋ยว ให้ดูชัดๆเลย สวยๆ นี่ นี่อีกลูกหนึ่ง อ้ยา ใหญ่เลยอันนี้ นี่เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนะ นี่ครับ ภาพสั่นนิดหนึ่งนะครับ <laughs> เพราะว่าต้องถือไปด้วยแล้วก็เขี่ยไปด้วยครับ นี่ครับ ไม่ใช่ลูกเล็กๆนะครับ มันใหญ่โตมโหฬารนะครับ นี่ โอเคครับ นี่ครับ นี่มันอยู่ใน หญ้านะครับ แบบนี้ นะครับ แต่ไม่รู้มันแก่มากหรือเปล่า โอ้แก่มากอันนี้ อันนี้พอ พอได้ครับ อันนี้โอเค ดำๆนิดนึง เพราะว่ามันน่าจะเก่าแล้ว นี่ อันนี้ อันนี้ไม่เก่านะครับ อันนี้โอเค ใช้ได้ นี่ อันนี้ก็โอเคครับ กินได้แบบนี้ มันยังไม่แก่มาก เพราะว่าสังเกตว่ามันจะมีสีขาวๆอยู่รอบๆนะครับ โอเค กินได้ <laughs> เอาไปก่อน หายากครับ อันนี้แรงไปนิดนึงนะครับ โดนเขาแบบ เต็มๆครับ เมื่อกี้ ลองเขี่ยดูนะครับ แล้วก็ โดนเขาเป็นแผลไปเลย บางทีเราไม่รู้ครับว่ามันเขาอยู่ตรงไหน เราก็เลยแบบ ใช้แรงไปเยอะไปนิดนึง นี่ครับ แค่จะให้ดูอีกอันนึงนะครับ นี่คือ ใหญ่แล้วก็อ่อนด้วยนะครับ เม็ดใหญ่มาก นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เขาจะอยู่แบบนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเคี่ยวมาให้ดู แบบนี้นะครับ อุ้ย อันนี้ แตกเลย <laughs> ผ่าไปครึ่งหนึ่งเลย ถ้าเราเห็นเขาเป็นกลุ่มก้อนเนี่ยเขาจะอยู่ด้วยกันแบบเป็นกลุ่มๆเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เห็นอีกแล้วเนี่ย เขาทั้งนั้นเลยนะ เขาทั้งนั้นเนี่ยนะครับ เนี่ยอ่อนๆนะครับ แบบนี้ ขาวๆแบบนี้จะให้ดูอีกนะครับ ท่านผู้ชมครับนี่นี่ อีกลูกหนึ่งเนี่ยครับ มีอีกไหม มีอีกไหม นี่อีกอันหนึ่ง เจอแล้ว ว้า นี่ท่านผู้ชม ทะลุทะลวง พังไปหมด เขี่ยแรงไปนิดนึง ก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงนี้เนาะ นี่อันนี้รู้ทันนะครับ อันนี้หนึ่งอันครับเขี่ย ลูกใหญ่เท่าไข่ห่าน เอา ไปแล้วป่ะครับ นี่อันหนึ่งนะครับ นี่ แต่ไม่รู้ว่ามันจะ เน่าไหม โอ้ยมันแก่แล้วนะ ท่านผู้ชม นี่อีกหนึ่ง ไป นี่ครับ มันอยู่แบบนี้ครับ นี่ นี่อันหนึ่งครับ นี่ท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ ทำแตกไปแล้ว โอ้โห เสียดาย อีกนะครับ อันนี้ เน่า อันนี้ก็เน่า เยอะอยู่นะครับ แต่ว่ามันเน่า มัน <laughs> เน่าอีกแล้ว ตรงนี้มีเน่าทั้งนั้นเลย อืม นี่เน่าครับ คือจริงๆเขาเยอะนะ แต่ว่าเขาน่าจะเป็นรุ่น รุ่นเก่า <laughs> เป็นเห็ดเผาะรุ่นเก่านะ รุ่นดึกดำบรรพ์นะครับ นี่ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ให้ดูนะครับ อันนี้ อันนี้ลอยเหมือน เหมือนอยู่ในเนี่ยนะ ใหญ่ เนี่ยครับ อีกอันหนึ่ง แบบนี้นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม จะให้ดูอีกหนึ่งอัน ที่น่าสนใจนะครับ นี่เป็น อันนี้อยากให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ตรงนี้น่าสนใจมาก เดี๋ยวผมจะค่อยๆเขี่ยให้ดู ถ้าเราทำแรงนะ เมื่อกี้นะ เนี่ย เนี่ยครับ หนึ่งลูก นี่อีกหนึ่งลูก เป็นสองลูกเลยครับ แล้วก็อันนี้อีก หนึ่ง หนึ่งลูกเหมือนกันนะครับ อันนี้ใหญ่นะครับ นี่อีกลูกหนึ่งนะครับ อุ้ย มีหลายลูกนะครับ ไม่ใช่ลูกเดียว โอ้โห เยอะเลยครับ อันนี้โอ้โห เยอะมาก อันนี้ ไม่อยากใช้ช้อนนะครับ เพราะว่าช้อนบางทีมันก็ไปโดนเขา มันบาดเขานะครับ เนี่ย อันนี้ก็อีกลูกหนึ่ง อันนี้ ยังไม่แก่นะครับ นี่ยังไม่แก่มาก ยังไม่ได้ดำปิดปี นี่อีกลูกหนึ่ง นี่อีกอันหนึ่งครับ โอ้โห นึกว่าตัวเล็กๆ ใหญ่มาก นี่ครับ อีกสองไข่เนี่ย เห็นไหม สองไข่ โอ้นี่ครับอุ้ย เนี่ย เนี่ย เฉาะไปนิดนึง เนี่ย เนี่ย ก็ได้แล้วนะครับ แต่ผมลองดมดูแล้วนะครับ มันก็คือเห็ดเผาะแบบบ้านเราเลยนะครับ ไม่ใช่เห็ดเห็ดเผาะที่มันมีขนเยอะๆแบบนั้นไม่ใช่นะครับ คือเป็นเห็ดเผาะหนังเนี่ยนะครับ เนี่ยครับ โอ้โห เนี่ยนะครับ เนี่ยเป็นเห็ดเผาะหนังนะครับ แล้วก็อ่อนๆด้วยนะครับ ไม่ได้แก่อะไร นะครับ แล้วก็ไม่ได้อยู่ลึกมากนะครับ เพียงแค่ เรา เราอย่าไปขูดแรงมาก ก็ได้ขูดแค่ขูดเบาๆก็ยังโดนนะครับ เนี่ยเล็กๆนะครับ แสดงว่ามันก็จะหาได้อีกหลายวันนะครับ อีกหลายวันก็ยังมาหาได้อยู่เล็กๆแบบนี้เขาก็ยัง ยังอยู่นะครับ ครับท่านผู้ชมมีอีกแล้วหนึ่งครับ เจออีกแล้วหนึ่งสวยงามมากครับ อันนี้ถือว่า อ่อนเลยครับ ลูกใหญ่ด้วย นี่ครับท่านผู้ชม เจออีกแล้ว ครับสำหรับวันนี้เราก็ได้เห็ดเผาะมา เยอะพอสมควรนะครับ หาไม่นานนะครับ แต่มัน น่าจะ ประมาณ สองสามขีดได้ สี่ขีด ได้นะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่คือเห็ดเผาะที่เราได้ ครับ และนี่ก็คือเห็ดเผาะที่เราได้ในวันนี้นะครับ ไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว เดี๋ยว นี่นะครับ เห็ดเผาะที่ได้ หอม ครับ เอาไปทำกับข้าวดีไหม ภูมิใจภูมิใจ หาแป๊บเดียวนะครับ ด้านหลังเนี่ยตรงต้นไม้ต้นเล็กๆนะครับ ตาม ขอบคันนาเนี่ยนะครับเอ้ยขอบขอบสระนะครับ ตอนนี้ฝนมาแล้วนะครับ ก็ หาเห็ด เผาะ ได้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว วันหลังถ้ามีเวลาก็จะมาหาอีกทีหนึ่ง ถ้าไม่มีคนมาแย่งหาก่อนนะครับ ก็ น่าจะได้เห็ดพอสมควรนะครับ เพื่อที่จะเอาไป โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ